ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันเสาร์ที่ห้าเดือนสามครับปีหกห้านะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเข้าหลุดขออภัยนะครับมาณที่นี้นะครับผมช่องทางติดต่อก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มครับสนใจเข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมแอดให้เป็นแนวทาง ครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แอดให้เป็นแนวทางนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับชุดเด่นชุดรองชุดสองตัวสามตัวอยู่ในตารางครับผม ครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ครับสวัสดีครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้ยันในการรับชมนะครับผม สนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันตรงนี้นะครับผมสนใจติดต่อเข้ากลุ่มครับเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผมไม่เสียหายนะครับผมเข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ลองมาสอบถามกันดูได้นะครับผม ชุดเด่นชุดรองชุดสองตัวสามตัวครับอยู่ในตารางก็ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชุดสองตัวสามตัวคาดว่าจะมานะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผมสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันเสาร์ที่ห้าครับเดือนสามปีหกห้านะครับผมก่อนอื่นนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยครับแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมนี่ครับช่องทางติดต่อครับผมแอดไลน์ครับสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มครับสนใจเข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ